ผู้ชมครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาชม map BLOXFRUIT นะครับแล้วเราก็จะมาฟาร์มไวเวลนะครับ กันเลยนะครับ เราจะไปฟาร์มกันเลยนะครับแอบมาฟาร์มนิดหน่อยเนาะ มา จะไปกีกับ Dragon Use Prisoner กันเลยนะครับ เรายังตีไม่ได้เราก็ต้องซี Prisoner กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จะลากมันมานะครับ ทีละสี่ตัวนะครับเพราะขี้เกียจเอาห้าตัวครับ ลากมาเยอะเดี๋ยวไม่ดี แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ลาก monster มาเยอะๆนะครับ
อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเนี่ยทำไม
ลาก monster มา
มันเล่นไม่
รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็จัดการมัน หลังจากนั้นผมก็ได้ไปรับ quest ตีกับ Dragon Prisoner
โอ้อะไร
ตีแปดตัว และหลังจากนั้นเราคิดว่าเราจะไปสุ่มผลกันนะ แต่ ไปสุ่มผลกันเลยน้อง ไปสุ่มผลกันเลย ความจริงอะผมอยากได้คิดสังเกตนะ แต่ว่า จะ ไม่รู้ว่าจะเออวางแผนไว้ในนี้นะก็คือ ถ้าจะไปถ้าถึงโลกสองแล้วอะ ถ้ามีเงินพอที่จะซื้อฮาคิสังเกตแล้วก็ซื้อนะครับ แล้วว่าถ้าโลกหนึ่งเนี่ย ผมน่าจะสายสุ่มผลนะ ไปสุ่มผลกัน ผมก็บินไปนะครับบินไป อืมอืม ไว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  ไม่นะไม่นะไม่นะเราลองมาใช้สูตรสุ่มผล ของการใช้ จำคลิปวิดีโอที่ผมใช้ อ่า ใช้เตะไฟพระฟาร์มได้เปล่า เรามาลองใช้สูตรของน้องๆกันนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งแปด ได้เลย สุ่มไป เฮ้ย กิน บี รีบกินด่วนๆแล้วมันมาตี เกือบเกือบเกือบ โอ้ยได้ผลแสงแล้วทีนี้ก็ฟาร์มง่ายเลยทุกคน Light Ray skill แรกคือ skill ของ Light Ray นะครับนั่นก็คือการ ใช้เท้าถีบไปแล้วปุ้มมานะครับ แต่ว่า เอ้ย เรามาตี เราไปกันเลย ไปฟาร์มกันเลยทุกคน ฟาร์มหมาขึ้นรัวๆเลยเฮ้ยผมรู้สึกว่าการตี Dragoner Prisoner เนี่ย รู้สึกว่ามันตียากไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้น ไปตี Prisoner เหมือนเดิมยังดีกว่า ไปก็บิน ผิดทาง โอ้โห เฮ้ย ลองใช้สูตรสุ่มผลของผมนะ เจ็ด จุดหนึ่งแปด อ่าครับ เหมือนตัวเลขเวลา เออ ในโทรศัพท์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือวิธีการใช้สูตร มามามา มาเร็ว มา อยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้ ไม่นะ เออ เราก็จะเข้าไม่ได้แล้ว ไป ย้ายเซิร์ฟอีกแล้ว
มันเล่นไม่ได้อ่ะ
ไปกันเลย ไม่ไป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 เอ้ย
เล่นไม่ได้
มาฟาร์มกันกับ Prisoner กันเลยนะ ตีหนึ่งมามามาตามมาตามมา เออตามมา
เดี๋ยวป้าจ่ายค่าเน็ตแล้วนะไม่รู้เล่นได้ไหมไปดูสิ
ตามมา ตามมา
ต้องไปปิดดึงปลั๊กออกแล้วก็
มาดิ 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 มา
ดึงปลั๊กออกแล้วก็เสียบใหม่ไป
ก็ดึงปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่หนึ่งรอบแล้ว
หรอ ไปดึงออกแล้วเสียบใหม่อีกรอบนึงว่า
ว้ายได้ skill ใหม่แล้ว skill นี้คือ skill เวลากดค้างนะ เวลาเรากดค้างเนี่ยมันจะอือมันจะยิงแบบเหมือนกระสุนไฟ เหมือนกระสุนแสงอะ
ของตัวแทนที่ซื้อมาอีก อย่างเช่นเราซื้อสินค้าชนิด
ตึกมาเลยมา ไม่ เขาได้แล้ว โอ้เน็ตหลุดตลอดเลย
คือจริงๆแล้วหลักการของบริษัทอะจะไม่เน้นขายสินค้า จะเน้นให้ตัวแทนมาติดสินค้าจากเราค่ะ อย่างเช่นเราเปิดบิลแล้ว
เน็ตอีกแล้ว โอ้นึกว่าเน็ต
ได้สิบคนเขาก็จะเอาจากเรา
มาตามมาตามมา เร็ว ตามมา สามตัว สี่ตัวครบพอดีมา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  ตีแบบธรรมดา
พอได้ได้ชิ้นละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
ป๊าป๊าตอนนี้ตอนถอดออกมันมีสีแดงอ่ะ
เหรอ
พอเวลาตอนถอดออกแล้วเสียบใหม่อ่ะ
ตอนนี้มีสีแดงเลยเหรอ
นี่
ถ้างั้นมันเล่นไม่ได้หรอก
ไม่ตอนที่ถอดแล้วก็เสียบใหม่มันมีสีแดง
เอาแล้วตอนเนี้ย
สี่
ตอนนี้เสียบยัง
ไม่มี
ไม่มีสีแดงแล้วยัง ลองเล่นซิมาดูซิ
มา อีกสี่ตัว
ออโต้เกมนี้มันเป็นอย่างนี้แหละหนูไปเล่นเกมอื่นสิลูก
หนูหนูเล่นเกมนี้แล้วเน็ตก็หลุด
เกมอะไร
เกมที่ต้องใช้เน็ตอ่ะ โอ้สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ